อีกหนึ่งเรื่องที่เกือบจะกลายเป็นดราม่านะคะ เมื่อมีคนตาดีค่ะไปเห็นว่าแม่หมูพิมพ์ผกาเนี่ย unfollow ไอ จี ของใบเฟิร์นพิมพ์ชนก หลายคนก็เลยสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นค่ะ ถูกจับตามองขึ้นมาทันทีเลยนะคะ เมื่อมีคนตาดีเนี่ยไปเห็นว่าแม่หมูพิมพ์ผกา unfollow ไอ จี ของใบเฟิร์นพิมพ์ชนก แฟนของลูกชายนายณภัทรค่ะ แล้วก็ลบรูปที่ร่วมเฟรมกับฝ่ายหญิงหมดเกลี้ยงเลยนะคะ แถมยังได้ unfollow ไอ จี ลูกชายตัวเองด้วย งานนี้แฟนๆก็เลยสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น ล่าสุดก็ไม่ปล่อยให้แฟนๆสงสัยนานค่ะ เพราะว่าทางแม่หมูเนี่ยได้ออกมาชี้แจงแล้วว่าไม่ได้ unfollow อาจจะเป็นที่ระบบน่าจะรวนนะคะ ส่วนที่ถูกมองว่ามีปัญหากันนั้น ก็บอกเพียงแค่ว่าไม่ได้มีปัญหา แม่ก็ทำหน้าที่ได้แค่อยู่เฉยๆ ไม่สามารถพูดอะไรได้ค่ะ